ครับสวัสดีผู้ชมท่านนะครับวันนี้นะครับลุงเฮียบก็จะมาสอนวิธีนะครับการลง killfeed นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ RAN INTER นะครับที่เพื่อนๆหลายคนถามมาเข้ามานะครับว่าทำไมลง killfeed แล้วมันไม่ได้นะครับวันนี้ลุงมีวิธีมาแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วนะครับก็คือขั้นตอนที่1นะครับ เวลาที่คุณจะลง killfeed นะครับคุณก็ต้องไปหา killfeed ของคุณมาก่อนนะครับอันนี้หรือว่าใครไม่มีก็สามารถไปโหลดได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปลุงนะครับเป็นลุงจะแจก killfeed นี้ไป killfeed ของลุงก็จะเป็น killfeed รูปฉลามนะครับที่ลุงใช้อยู่นะเป็นฉลามบอกตัวเลขเลย Q1 Q2 Q3 Q4 Q5 Q6 อะไรตามนั้นเรียงไป สำหรับเซิร์ฟเวอร์ RAN INTER เท่านั้นนะครับใช้ได้สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ วิธีการลงนะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการกดเข้าเกมไปก่อนครับ จากนั้นก็กด Start ไปปุ๊บ พอกด Start เสร็จปั๊บหน้านี้ครับเป็นหน้าอัปเดต patch ของมันนะครับมันจะขึ้น แบบนี้มาเห็นไหมครับมันจะมีการดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดอยู่9ไฟล์นะไฟล์ตัวนั้นนะครับ เป็นไฟล์ของเขาเรียกว่าเป็น killfeed ของเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับให้ทำการ ยังไม่ต้องกด Finish นะให้ทำการกดคลิกขวาที่ตัวเกมของเรานะครับแล้วกด Open File Location มาปึ๊บ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมองหาคำว่า texture ครับ texture นี่ตรงนี้อยู่ในไฟล์นะโอเคเข้าไป แล้วเข้าไป GUI ครับเข้าไปจากนั้นครับนี่ครับสังเกตไอ้พวกกระดาษสีขาวๆตรงนี้นะที่มันจะเขียนว่า 1st 2nt นี่ครับตรงลงท้ายด้วยจุด mtf นะครับพวกนี้นะครับให้คุณผู้ชมทำการลบออกไป นะครับลบออกไปเสร็จปุ๊บลบไปปุ๊บ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการแตกไฟล์นะที่ลุงเอาไว้ให้นะเป็นแตกไฟล์ที่ ลุงให้ดาวน์โหลดนะครับแตกไฟล์คุณจะได้โฟลเดอร์แบบนี้มา1โฟลเดอร์ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการก๊อปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับลากเข้าไปใส่ในเนี่ยโฟลเดอร์พื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับใส่ไปปุ๊บ จากนั้นให้คุณผู้ชมกด ติ๊กถูกอันบนครับกดปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับให้คุณผู้ชมกากบาททิ้งไปจากนั้นก็ทำการเข้าเกมนะครับ โดยการกด finish เข้าไป ทุกครั้งนะครับที่มีการออกเข้าเกมใหม่นะครับต้องทำแบบนี้นะไม่อย่างนั้นเนี่ย killfeed มันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ RAN INTER สำหรับวันนี้ลุงเฮียบขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ